สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูไม้ประดับ ดูพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ หน้าบ้านนะครับ พื้นที่เล็กๆนะครับ มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ผมก็ไปค้นข้อมูลเรื่องของการรดน้ำต้นพืชที่เราปลูกนะครับ มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาด หรือบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เป็นหลักการทฤษฎีนะครับ สำหรับเรื่องของการรดน้ำหรือการให้น้ำต้นพืชถามว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมที่สุด ในการที่เราจะรดน้ำหรือให้น้ำสำหรับพืชของเรานะครับ อันนี้โดยหลักทฤษฎีนะครับ เขาบอกว่าให้เรารด ช่วงที่มีแสงหรือว่าช่วงเช้าๆนะครับ ก็คือเริ่มมีแสงแดดแบบนี้นะครับ ช่วงเช้าๆนี่มันก็จะมีนะครับอะไรครับ เริ่มมีกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือว่าการปรุงอาหารของพืช ซึ่งการปรุงอาหารของพืชนี้ต้องมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะมีการปรุงอาหารการสร้างอาหาร เราจะสังเกตได้ว่าถ้าพืชที่เราปลูกไว้นะครับ ถ้าเรา รดน้ำหรือให้น้ำไม่เพียงพอนะครับ พืชเหล่านั้นก็จะมีการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเหมือนพืชที่ให้น้ำในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ฉะนั้นน้ำก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการปรุงหรือ การสร้างอาหารของพืชนะครับ นอกจากนี้ครับน้ำก็ยังช่วยในเรื่องของ การละลาย แร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักเช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม หรือว่าธาตุอาหารรอง หรือว่าธาตุอาหารเสริมนะครับ เป็นตัวทำละลาย นะครับ ธาตุอาหารไม่พอแล้วมันก็ยังเป็นตัวนะครับนำพาหรือลำเลียงธาตุเหล่านี้นะครับ ไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยการดูดของรากพืชนั่นเองนะครับ ฉะนั้นน้ำจึงมีความจำเป็นนะครับ การรดน้ำนะครับ ที่เขาบอกว่าให้รดช่วงเช้าหรือช่วงที่เริ่มมีแสงแดด ถามว่า รดได้จนถึงช่วงเวลาไหนครับ ตามหลักการทฤษฎีนะครับ เขาแนะนำให้รดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า นะครับ หรือว่า หนึ่งโมงเช้าไปจนถึงเวลาประมาณไม่เกินบ่าย บ่ายห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็คือช่วงที่มีแสงนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการกระบวนการสังเคราะห์แสงการใช้ประโยชน์ของน้ำก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วถามต่อไปว่าถ้าเราไม่มีเวลาในการรดน้ำเราจะรดช่วงเวลา ค่ำมืดหรือช่วงเย็นๆได้ไหมนะครับ อันนี้จากข้อมูล เขาบอกว่าถ้าเรารดช่วงที่ไม่มีแสงหรือว่าช่วงเวลาค่ำมืดเนี่ย ประสิทธิภาพในการใช้น้ำ สำหรับพืชมันจะไม่ดีนะครับ เท่ากับช่วงกลางวันที่มีแสงแดดนะครับและก็มีแนวโน้มโอกาสหรือความเสี่ยงสูงที่พืชของเรานะครับจะ เกิดโรคตามมาเช่นพวกรากเน่าพวกโรคโคนเน่าพวกเน่าคอดินหรือโรคต่างๆที่มารบกวนพืชของเรา นะครับอันนี้คือเป็น ข้อมูลหลักการทฤษฎีที่บอกว่าถ้ารดน้ำ ช่วงที่ไม่มีแสงหรือว่าช่วงค่ำๆมืดๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคพืชแล้วก็ น้ำที่เรารดไปพืชก็ มีการใช้ประโยชน์ไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับช่วงกลางวันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลหลักการทฤษฎีนะครับสำหรับการให้น้ำพืชถามว่าวันหนึ่งควรให้กี่ครั้งดีนะครับ อันนี้ก็คือนะครับตามหลักการทฤษฎีคือว่าควรให้ อย่างน้อยนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ฤดูกาล นะครับเช่นฤดูฝน กับฤดูแล้ง ปริมาณการให้น้ำอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ อันต่อไปครับขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับพืชสวนพืชไร่นะครับ อาจจะมีความต้องการน้ำที่ไม่เท่ากัน นะครับปริมาณน้ำที่ไม่เท่ากันนะครับ หรือว่า พืช ที่เราปลูกนะครับ พืชชนิดเดียวกันแต่ช่วงระยะการเจริญเติบโตนะครับอาจจะมีความต้องการน้ำปริมาณน้ำที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งน้ำที่ให้กับพืชครับต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะครับไม่มีสิ่งเจือปนไม่มีสารพิษนะครับ มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เอาไป ปรับประยุกต์ใช้ประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับลองไปปรับใช้ดูกับพืชของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สบายสบายทุกท่านครับสวัสดีครับ